วันนี้มีโชว์สุดพิเศษมาฝากแฟนๆด้วยครับผม ก็คือน้องแสนดีจะเต้นเพลงนกกรงหัวจุกให้ดู
ฮะ ผมอีกแล้วเหรอ พี่ซันชอบพูดมากครับผมใช่เป็นคน
เธอต้องพูดว่าพี่ตันพูดเก่งครับมัน
อันนี้อันนี้ไม่ได้เพลงแบบนี้ด่า
ไม่ พูดพูดมากอ่ะจะเป็นเป็นได้เหมือนกันแต่เป็นคนนี้
อ้าว
ฮะ
แต่ของผมจะเป็นคนพูดเก่ง
ความจริงของผมผมเป็นคนเชียงใหม่ครับ
เสียไปเลยฟรีๆข้อหนึ่ง จริง
ผมไม่กินเผ็ดครับ
อีกแล้วเสียไปฟรีๆอีกข้อหนึ่ง
เสีย
เสียฟรีๆอีกข้อหนึ่งครับผม
เพลงเป็นไปได้ไหมของเรานะครับจะมีความหมายในตัวเพลงเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการแบบพูดถึงคนที่อกหักแต่ว่ายังมีความรักต่อคนคนนั้นอยู่
ก่อนไปเจอกับพวกเรา Have a nice day
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม
ที่ช่อง madan dot fun นะครับผม
แล้วมาเจอกันนะครับทุกคน
ยินดีต้อนรับ Have a nice day เข้าสู่ madan dot fun ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราวง Have a nice day
Have a nice day สวัสดีครับผมแสนดีครับ ตีกลองแล้วก็ร้องครับผม
สวัสดีครับผม Ryuji ครับผมเปียโนแล้วก็ร้องครับผม
สวัสดีครับซันครับ มือกีตาร์แล้วก็ร้องครับผม
สวัสดีฮะนนท์เบสแล้วก็ร้องครับ
ทำไมเราถึงต้องชื่อ Have a nice day อะ
กว่าจะมาเป็นชื่อ Have a nice day คือตั้งกันไว้เยอะแยะมาก แล้วพี่จิตประภาสนะครับ ผู้บริหาร Workpoint ได้แบบว่ามอบชื่อนี้ให้เราแบบว่าลองเขาเสนอเข้ามาว่าเอ้ยลอง Have a nice day ไหม แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราทัชกับชื่อนี้รู้สึกว่ามันแบบความหมายมันดี พอย่อออกมาเป็นตัวย่อครับ H A N D คือแปลว่ามือ ที่อ่านว่า hand ก็เหมือนกับพวกเราที่แบบว่าลงมือทำกันเองในทุกๆขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยได้มาเป็นคำว่า Have a nice day
แง้มๆชื่อที่เราเคยคิด
Six Nail ครับผม Six Sack
Six Six Project
ซิกแซก
เอ่อ Six Project มี
ซิกโปรเจกต์
จำไม่ได้แล้วอะ
ซิกเซนเงี้ยประมาณนี้ครับ
เราเริ่มต้นมาจากคำว่าซิกเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกนะครับจริงๆแล้ววงมีหกคนแต่ว่าตอนแรกยังไม่มีน้องแสนดีครับผมแล้วทีนี้สามคนที่เหลือครับเขาติดภารกิจเขาก็แยกย้ายกันไปครับผมแล้วทีนี้ก็เลยออดิชั่นน้องแสนดีเข้ามาเป็นคนที่สี่
ใช่ ใช่ครับ
มีอะไรมาฝาก madan คะวันนี้
วันนี้มีโชว์สุดพิเศษมาฝากแฟนๆด้วยครับผม ก็คือน้องแสนดีจะเต้นเพลงนกกรงหัวจุกให้ดู
ฮะ ผมอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่สิ
ใช่
ไม่ใช่สิไม่ใช่
ใช่แล้วใช่แล้ว
เดี๋ยว
ไม่ใช่สิ
ใช่แล้ว
พี่ยอมเสียสละร้องให้เลย เต้นด้วยไหมนะ ไม่เดี๋ยวร้องให้ไง เอ้าเวลาร้องมันต้องมีคนร้องมีคนเต้นพี่ยอมเป็นเครื่องดนตรี
เดี๋ยวพี่พี่เคาะจังหวะให้
ล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
เรามีซิงเกิลใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
มาฝากวันนี้ชื่อซิงเกิลว่า
เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ไหม Could you please ครับผม
เพลงเป็นไปได้ไหมของเรานะครับจะมีความหมายในตัวเพลงเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการแบบพูดถึงคนที่อกหักแต่ว่ายังมีความรักต่อคนคนนั้นอยู่สมมุติว่าผมอกหักแต่ว่าผมก็ยังรักแฟนของผมอยู่อะไรเงี้ยซึ่งเวลาเราอกหักแต่ยังรักเขาอยู่มันจะมีความอาลัยอาวรณ์เนี่ยครับแบบคิดถึงนึกในใจตลอดว่าแบบเป็นไปได้ไหมที่แบบโอ้ยจะกลับมาคบกันอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นแบบที่มาของชื่อเพลงแต่ว่าเพลงของเราก็ไม่ใช่เศร้าเสมอไปเนาะพี่ซันใช่ไหมเป็นแบบ happy sad
คือเนื้อหาอาจจะเศร้าแต่ว่าดนตรีของเราค่อนข้างสว่างครับผม เป็น feel ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่ แล้วซึ่งจริงๆเพลงนี้มัน meaning ไม่ได้แบบว่า ใช้สำหรับหนุ่มสาวได้อย่างเดียว เราสามารถใช้แทนสิ่งของของเราก็ได้ หรือคนรักของเราสัตว์เลี้ยงของเราที่เรารักคุณพ่อคุณแม่ใครก็ได้
เลี้ยง
เพลงนี้ก็จะสามารถฟังได้ทุกกลุ่มเลยครับผม
ก็แล้วแต่จะตีความ
ใช่ครับ ก็เพลงนี้เราเราเริ่มด้วยกันมาตั้งแต่แรกเลยครับผม ตั้งแต่เมโลดี้ก็ได้พี่ปิ่น Slap Kid เข้ามาช่วยควบคุมโปรเจกต์ครับผม พี่ปิ่น Slap Kid เหมือนสมาชิกคนที่ ห้า ของเราเลย เราเริ่มกันตั้งแต่วันแรกเลยคิดเมโลดี้อะไรก็มานั่งทำด้วยกันแบบเฮ้ยผมขอเมโลดี้นี้ได้ไหมครับเราก็คิดคิดพี่ปิ่นก็จะคอยแบบเอ้ย คิว ซี อีกทีนึงเอ้ยอันนี้ดีนะ อันนี้โอเคเฮ้ยอันนี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยหรือพี่ปิ่นมีแบบไหนแนะนำไหมครับอะไรเงี้ยก็คือเราช่วยๆกันตั้งแต่ stage แรกจนถึงเข้าห้องอัดเลยครับผม
แล้วเราสามารถฟังเพลงนี้ได้ที่ไหนบ้าง
ก็ตอนนี้นะครับสามารถฟังเป็นไปได้ไหมของพวกเรา Have a Nice Day นะครับ ทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยครับผม ลงไปหมดแล้วฮะ และถ้าอยากจะดู เอ็ม วี สวยๆ เนี่ย ก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ Channel ยี่สิบสี่ Entertainment ครับผมก็ Have a Nice Day ของพวกเรานะครับ สามารถติดตามได้ที่ Instagram have a nice day underscore official dot th ครับผม สามารถใช้ชื่อนี้นะฮะ Search ได้ทุกช่องทางเลยครับผม และที่สำคัญฝากค่ายของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ยี่สิบสี่ Entertainment ครับผม
และนี่คือ Have a nice day ค่ะ
สวัสดีครับพวกเราวง
สวัสดีครับ
Have a nice day
Have a nice day และนี่ก็คือ ten Fact ของพี่ซันคนเดียวครับผม
เฮ้ ล้อเล่นครับผม และนี่คือ ten fact about พวกเราครับผม
Yes
Have a nice day ครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับพวกเราเป็นวงที่ร้องด้วยเล่นด้วยครับทั้งวงนะครับผม
อืม
หรือเรียกว่า
Idol Band ครับ
ไป
yes
อื
เรียบร้อยเรา
ม
ข้อแรก
อยู่ค่าย ทูโฟร์ ครับผม
อืม เราหล่อครับผม
อ่า
ผู้บริหารของเราเก่งครับพี่คริสหอวังนี
อื่ ม สวยด้วยครับผม
อ่าอันนี้ข้อเดียวกันใช่ไหม
ข้อจากการ
กี่ข้อแล้วสี่พี่ซันชอบพูดมากครับผม
ชอบพูดมาก
ชอบที่จะพูดมากๆอืม
ชอบพูดมากๆครับ
อืม
ครับผมแจ้เป็นคน
เธอต้องพูดว่าพี่จันพูดเก่งครับมัน
อันนี้อันนี้ไม่ได้เห็นแบบอันนี้ด่า
ไม่ พูดพูดมากอ่ะจะเป็นเป็นได้เหมือนกันแต่เป็นคนนี้
อ้าว
ฮะ
แต่ของผมจะเป็นคนพูดเก่ง
อ่าพี่
อ่าอันนี้ขยายให้
พูดเก่งแบบมี พูดเก่งแบบมีสาระกับ
อ่
อ่า
ไม่มีสาระ
า
อ่า
เดี๋ยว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 ขอขยายความนิดนึง
อ่าอ่า ก็นี่แหละแค่นี้แหละเราไปข้อต่อไปดีกว่า เพราะมันมีอีกหลายข้อ
อ่า
ไปครับ
แสนดี รีบกลับบ้าน
อ่า
ทำไมทำไมต้องใส่ดีรีบกลับบ้านเขาจะงงไหมเนี่ย
น้องรีบกลับบ้าน งี้
สันดีเขาเป็นคนติดบ้านติด
อ่า
ติดบ้านเขาคือเขากลัวบ้านจะเดินหนีไปว่า
พ่อพ่อจ๋าอยู่ไหน ใช่
พ่อจ๋าพ่ออยู่ไหน
บางทีเราซ้อมเสร็จอะพอมันอยู่ด้วยกันต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบ
แต่งเพลง
แต่งเพลงบางทีเพลงมันมาแบบเวลานั้นพอดีมันจะมาแบบไม่ได้ตั้งตัวไง
อืมใช
เราก็จะได้เพลงใหม่ๆเกิดขึ้นหลังซ้อมกันตลอดอะไรเงี้ยครับข้อเจ็ดเล่นดนตรีเก่งครับพวกเรา
่
Have a nice day ครับผม
โอ้โหเห็นทั้งตัวตัวเองเก่งซะแล้ว ไม่
อวดเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขิงนะครับ
นี่พี่ซันนี่มือกีตาร์ระดับโลกเลยนะครับผม
เบาหวานความดันอะไรมาเต็มเลย
ต้องพูดว่า เป็นกีตาร์คลาสสิกครับผมเป็นกีตาร์คลาสสิกครับผม
อันนี้ก็แล้วมือคีย์บอร์ดตัวท็อปเลยครับ
คือตัวที่อยู่ข้างบน
เคยไปแบบ
ใช่พอดีผมอยู่ชั้นสี่ตอนเนี้ย
ใช่
อืม
แสนดีก็เคยไปแข่งนู่นแข่งนี่มาเยอะแล้วใช่ไหม
แล้วจบ เคยได้เล่น ที ไอ เจ ซี ครับ Thailand International Jazz Conference ครับผมเป็นรายการแจ๊สของประเทศไทยครับ
อืม
ส่วนผมนะครับลูกศิษย์ที่หนึ่งจักรวาลครับผมฝากตัวด้วยนะครับ
อ้าว โอ้โห นี่เรากำลังอยู่ในช่วงขิงแล้วนะฮะ
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์คนเดียว
เขาเคลมเคลมไปทั่วแหละเนี่ย
เอาก็ผมพูดเรื่องจริง
เคไม่ถูก
อ้าวแล้วแล้วคุณล่ะคุณล่ะคุณล่ะประกวดอะไรมา
คุณมีอะไรให้ให้อวดบ้าง
เป็นแชมป์ชิงของโรงเรียนประถม
อ๋อ
แล้วก็พี่เป็นตัวท็อปในการเป่าขลุ่ยเพียงออตอนปสอง
โอ้ยคุยเพียงออยากนะ
เออ ขลุ่ยเพียงยากดิแต่เป็นตัวท็อปเนี่ย
ไม่ง่ายนะครับเพราะว่ามันมันจะมีเทคนิคที่เรียกว่าการเก็บเก็บลมไว้ที่กระพุ้งแก้มรู้จักไหม
จริงเหรอ
ใช่การเป่าขลุ่ยไม่ได้ง่ายนะครับการเป่าขลุ่ยคือมันจะมีบางโน้ตที่มันต้องลากยาวๆอ่ะแล้วถ้าสมมติเรายิ่งลากได้ยาวจะยิ่งเก่งระหว่างที่เป่าอ่ะเราต้องหายใจเข้าทางจมูกแล้วมันจะเป็นการเก็บคือแบบสมมติ
เฮ้ย อันนี้ อื
เราก็หายใจเข้าเป็นเป็นมันเป็นอย่างเงี้ย
มอันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงผมบอกแล้วผมพูดเป็นคนพูดเก่ง
ก็
เห็นไหมครับทุกคน
มีสาระไหมครับ
พูดเก่ง
ก็นั่นแหละก็สองอย่างนี้เป็นผลงานที่เหลือไม่มีแล้ว
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
ไม่มีทูไงเดอะทู
ก็ไม่มีอันนี้
ๆม
รายการเดอะทู
ี
อ๋อถ้าเป็นเอ่อประสบการณ์เรื่องร้องเพลงผมประกวดชนะมาเยอะเลยนะใช่
เฮ้ย
อย่างเช่น
เออ พี่จำไม่ค่อยได้แล้วแต่ก็แบบเป็นเวทีแถวแถวบ้านอะ
ข้อต่อไปข้ออะไรข้อแปด
ข้อที่เท่าไหร่แล้วข้อที่แปด
ข้อแปดความจริงของผมผมเป็นคนเชียงใหม่ครับ
เสียไปเลยฟรีๆข้อหนึ่ง ข้อเก้าร้องเก่งความจริงของวงเราคือร้องได้ทุกคนครับผมมือกลองก็ต้องร้องนะครับมือเบสก็ร้องมือคีย์บอร์ดก็ร้องมือกีตาร์ก็ร้องครับผมข้อสุดท้าย
ผมไม่กินเผ็ดครับ
อีกแล้วเสียไปฟรีๆอีกข้อ
เสีย
เสียฟรีๆอีกข้อหนึ่งครับผมแต่ก็แฟนคลับคนไหนที่จะให้ full support น้องแสนดีนะครับ
ก็สั่งยำต้มยำอะไรมา
ส้มตำพริกสิบเม็ด
วิงแซบวิงแซบวิงแซบ
เท่านั้น
วิงแซบเพิ่มพริกป่นเข้าไปด้วย
อร่อยกินได้ไม่เพิ่มไม่เพิ่มวิงแซบธรรมดา เพิ่มทำไม
เดี๋ยวขอเพิ่มแบบของ Ryuji กับซันก็ได้ค่ะเป็นของของเรา
ผมเป็นคนนิ้วไวอันนี้เป็นเรื่องจริงใช่
หึ เขาเล่นกีตาร์ใช่ไหม อ๋อ
นิ้วไวกว่า
อุ้ยคุณลอกอ่ะลอกข้อสอบ
เออ
ลอกแล้วไปเอาเกรด
เหรอ
<laughs> อีกแล้ว
คุณลอกแล้วคุณไปอัปเกรดเหรอ
เนี่ย เดี๋ยว
อีกแล้ว
พิสูจน์ดีกว่านิ้วไวยังไงพี่ซันยังไงเล่นกีตาร์ดูสิเป็นไงบ้างเออดึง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 แล้วริวจีอ่ะ
อืม
ดึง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 เออสวย
อันนี้เก่านะ
เอาแล้วพี่ไม่ได้เกาอ่ะ
เอ้านี่เทมโมโลผมเทมโมโลครับ
ไม่ก็กีตาร์กีตาร์ไอ้ริวจีเปียโนต้องกดยังไง
เออนี่ไวไวทุกคน
แต่พี่ก็ไวเหมือนกันเบส
อืม
มันมันมีสาระใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ตึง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 
มันแปลกใช่ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวผิดผิดตั้งแต่ดิเอานิ้วกลางกันได้
ตึงตึง
เร็วๆเอาดีๆเอาแบบมีอย่างอื่น
เอายังไม่จบอีกเหรอ
เออเอาดีๆ
เอ อชอบฟังเพลงเศร้าครับ
แล้วฟังเพลงสั้นต้องฟังเพลงอะไร
เป็นไปได้ไหม
โอ้โห
และนี่คือ ten Facts about Have a nice day
ฝากกดไลค์
กด subscribe
ที่ช่อง madan dot fun ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งกี่ลูก
มีกระดิ่งกี่ลูก